สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รัฐบาลมีแผนอะไร วันแรกที่รัฐบาลเปิดให้ประชาชนกลุ่มผู้ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน กลุ่มคนชรา ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง มาลงทะเบียนมาตรการเราชนะ ตามสาขาและจุดบริการธนาคารกรุงไทย 871 จุด เมื่อ 15 กุมภาพันธ์ ปรากฏว่าจำนวนคนมีสูงมาก และหลายแห่งมากกว่าที่รัฐประเมินไว้ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังเผยเองว่ายังไม่ทราบว่ากลุ่มคนเหล่านี้ในประเทศไทยมีจำนวนเท่าใด จึงขอเวลาพิจารณาว่าจะแก้ไขอย่างไร และจำเป็นต้องให้สถาบันการเงินอื่นของรัฐ เช่น ธกส.หรือธนาคารออมสิน เข้ามาช่วยรับลงทะเบียนด้วยหรือไม่ รวมถึงต้องพิจารณาว่าจะต้องขยายเวลาอีกหรือไม่ หลังจากพ้นกำหนดการลงทะเบียนวันสุดท้าย 25 กุมภาพันธ์ไปแล้ว ช่วงเวลาเดียวกันนั้นสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟน คงจะเห็นข่าวหรือโพสต์ของคนดังไปจนถึงดารานักแสดงที่มีฐานะ ฉลองวันวาเลนไทน์อย่างอู้ฟู่หรูหรา การใช้จ่ายเงินของเหล่าเซเลบริตี้เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ เพราะเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลที่จะบริหารการใช้จ่ายเงินตามฐานะ เพียงแต่ภาพดังกล่าวตอกย้ำและสะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำทางสังคมไทยให้เห็นอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ยืนยันการตั้งคำถามจากผู้เชี่ยวชาญการบริหารเศรษฐกิจว่าผู้นำประเทศและรัฐบาลชุดนี้รู้เท่าทันเศรษฐกิจทุนนิยมหรือไม่ เพราะหากรู้เท่าทันรัฐบาลจะได้รู้ว่าควรจัดการบริหารอย่างไรให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปยังทิศทางที่ลดความเหลื่อมล้ำและไม่เท่าเทียม ต้องเป็นแผนและนโยบายที่จะช่วยให้คนที่ลำบากอยู่แล้วไม่จนลงไปอีก จีนเป็นประเทศหนึ่งที่เป็นตัวอย่างชัดเจนว่าแม้การปกครองเป็นคอมมิวนิสต์แต่มีผู้นำรู้เท่าทันเศรษฐกิจทุนนิยมจึงมีแผนรุกและรับเพื่อแข่งขันในตลาดโลกพร้อมกับแก้ปัญหาคนยากคนจนในประเทศด้วยการลงทุนด้านเทคโนโลยีเพื่อกระจายความเท่าเทียมคำถามของไทยกลับมาที่ผู้นำและรัฐบาลว่ามีแผนอะไรอยู่บ้างสำหรับการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจความยากจนและการฟื้นฟูประเทศจากสถานการณ์โควิดลำพังคนไม่มีสมาร์ทโฟนมาลงทะเบียนยาวเป็นหลายพันคนบางคนอายุมากแล้วถูกเจ้าหน้าที่ต่อว่าถูกแสดงอารมณ์หงุดหงิดใส่ล้วนแสดงถึงระบบชนชั้นที่นิยมวิธีการสงเคราะห์คนยากไร้ตามที่เคยทำมานั่นไม่พอสำหรับการบริหารเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขยกระดับปากท้องของประชาชนอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ